มาเมื่อชื่อนโย กับปันมาเมื่อชื่อหน้า ไปบาลานาวุนว่ะปางยอกหลุบ หล่อเจ้าผ้าว่ะสมเด็จลงแฉงว่ะเขมารัฐะ มหา ชีหะ ปาวะละชูธรรมราชาที่หลัด เจ้าผ้าหลงมหาขนานคืนตังไว้บนแดนพลังการ หยาดน้ำ ของตีบของต้านกับโดยหลุบ โหลผ้าจะโหลเจ้าผ้า มหาขนานแดตั้งธรรมบา ตั้งธรรมโวหาละ มหาวิสันตระ หยาดน้ำของตีบของต้านกับรวยหลุบหล่อเจ้าผ้ามหาขนานแด ตั้งธรรมโวหามหาปริยเนแล้วก็ปปตานกำสันฐานตีวัดราชฐานดงป่าแดงแบบ เขตชามเมืองเจียงตุงว่ะ ผู้คาตั้งสองกันนาในนอกว่ะ หนไปในหมายมีสมเด็จอาชญาธรรมพระเจ้าว่ะ อากามหาสัทธะ มะจูติกะ ทัจจะวัดหลงเจียงยืนว่ะผ้าคูวาแสงลาว่ะอาภิทะจะ อากามหา สัทธะ มาจูติกะ วัดพระธาตุฉายเมืองว่ะ ตาคีเล็กว่ะผ้าคูวาสามว่ะอาภิทาจะอากามหา สะธรรมจูติกะวัดราชฐานดงหกคงว่ะ เล่เจ้าเสีย เจ้าสลาโรงวัดกองมูคำว่ะเป็นผ้าทานกว่าผ้ากันนาสังฆาเจ้าตั้งหลายตุกวัดตุกวาเล่หนปลายนอกหมายมี นั่นเป็นกำมันเนี่ย ชานปีเน่วุ่นจี้ชกว่ะ
ซานปีเน่
ตกตาลิ้น ทุนไหนชานปีเน่ ร้อย รถต่ออุกทะ อูใจหลงแฉง ชานปีเน่ ตุตียเนี่ยเป็นตู้โยนี่ก็ปีเน่อกชกเยมู อูเยไหนเจงตุง ขยินอกชกเยมูอูวินมินเต็ง ผ้าทานอูหองคำหนุ่ม เป็นเก้าป่าโกปะกะเมืองเจียงตุง ปอเมปอวานเมเมืองตุกเอิงตุกยองตุกบานตุกคงได้เจ้าสัทธาหลง หมายังมีหนึ่ง วันหน้าจอทินใจติบอ่อน พาลียานางยงเดดุกเตา น้องตุง ซอกโลกเย กุมันนี วันชูพมมา ใจสองใจใจนางตาลตาลมิ้นนางคำติบหลงเด้ลูกเตา โมตอก เก๋เนี่ยเนี่ยจาตอกแฉงตะขี้เล็ก สามใจคำใส นางอินแก้วเด้ลูกเตากับหูอันอิงกิเดนเนี่ยเตะเป็นเคเป็นแอมเหรอแกมา
ไม่เลยอะ
ใน
KM นะไม่เท่าอันนั้นน่ะ
เป็นเคน่ะเป็นเคนะเป็นแอม
ปเล่งใจใส่เขานั่นนะอัน KM 28นั่นน่ะเอ็งสร้างปีซี
เคแอม น่ะก็บอก
บริษัทเขาไงบริษัท
ย่องหมวยเย่ วันเช้าแปด
KM อ่ะ
เลใจนวลน้อย
เลขสี่แต่ก็ไม่ต้องอ่ะเลข
เล่ก็เป็นเฉียบ่ <laughs> ก็อ่านกับมันใจนวลน้อยนางจันหอม เล่ลูกเตา ช่วยเยกันกุงมันนี่ตาขี้เล็ก แนมปีหือในตีเนี่ยในตีเนี่ยฮะ เจ้าเฮงน้อยเจ้าเฮงน้อย ในแอมเป็นตีก็ในก็กำว่ากำอิงเกลนเตะ เบี้ยงยันกุง ใจยี
ด็อกเตอร์ใจอันนั้นน่ะ
ใจยี
ใจยีหน่อย
นางโบหอมเด้ลูกเตา MO หนึ่งให้ในก็เป็นใจหือในอันนี้
อะไร MO กัน
แน่ใจแอมมาแน่
Mountain อย่างนั้น Star Hotel Mountain Star Hotel ว่า Hotel นั่นน่ะ
เนี่ย เวี ยงตองจี้
อ่า
ก็หูที่นั้นแก <laughs> พร้อมโดยเจ้
ชื่ออันคอมพานีเขาน่ะนะ
านาตีอาจุยาตั้งหลาย พร้อมเชงปิ้งปากกันเฉแล้วจักยกเอารูปหล่อเจ้าภาคหาขนานพร้อมโดยเจ้านาตีอาจุยาตั้งหลาย ก็พวกอ่านนั่นเนาะ ทาปันนะขึ้นตั้งบนเตียนฉุง ไว้เป็นอนุสรณะ ลานึกกึดถึงวุนปุนมหาขนานมหาศาลของต้านเจ้าเป็นตีจือจือจำ จึมเข้า ผักผังไว้ในมโนโหใจของเจ้าเมืองเจียงตุงเล่เจ้าโลกสิบไปยาวนานเล่ตกบาดหยาดน้ำของตีบของตานกับโรยรูปหล่อ รูปปันเจ้า ปันเจ้าผ้ามหาปานเจ้าผ้ามหาขนาน จักตังพังยังทำโบหา ลามหาวาดิฉันตลาทำอันตนโตเจ้าผ้ามหาขนาน ได้ เมแต่งใส่ชอยเจ็ดเมือง คือดีหม่นดีพัง ขึ้น มีกำกับก่ายกันดีนั่นเปิเป็นการยกโยนักบาดนักแผดเจ้าผ้า มหาขนานเด เปิเป็นธรรมะ อุตะมาตานเดี่ยวหยาดน้ำอุติชะชนบุญไป ผุนบนไปหาตานเจ้าพร้อมโดยดุบ พร้อมโดยหมู่คติยะ ราชาวงศา ญาติกาธรรมตั้งหลายคือไลป้นตุกถึงชุกตาบถึงพระนิพพานว่ามีพระการฉันนี้ ฉันนั่นเราเจ้าคาตั้งหลายตุกตนตุกองค์ตุกผู้ตุกคนสมกลดีสัมมากีพร้อมเสียงเปียงปากการ จอยบ่าจอยแดงจอยวัตถุไป พระใจ เงินตองจอยเจ้อจัดจอยเจ้อจอยจัดในการหยาดน้ำ ดุบดอ
แต่แค่เป็นใจมาแค่มันแน่น
ดุบปันเจ้าโหผ้ามหาขนานหรือโปโฉมยศ โฉมเกตได้เป็นเฉลนาตาของเจ้าเมืองเจียงตุงเดาเจ้าคาเด ตกบาดหยาดน้ำเอาวุนกับโดย กันตุกตน ตุกองค์ตุกผู้ตุกคนในครั้งนี้เฉกำโดยแด โดยเตจ้ากุศลานาบุญตีเล่าเจ้าคาตั้งหลายใน ช่างดุบ บันดุบหล่อเจ้าผ้าหมาขนานไว้เป็นอนุสลนะ นึกกึดถึงบุญบุญเป็นเครื่องหมายหลักฐานตี เข้าดบนับถือแก่เจ้าเมืองเจียงตุง และเจ้าดกสืบต่อไป สุด ยาวนานเดกุศลานาบุญตีไลตั้งพังยังทำโว หาวรณะ มหาวิสันตลาหลงในครั้งนี้ มาอุปัฏฐัมกำจูเราเจ้าคาตั้งหลายคือไหลกัดเย็น การกุงดุงเดิงในตังดกแล้ว ตั้งทำสืบ ต่อไปไปนาเสกรรมโดย รายการปี1382ตัวเดือนยีออก10 คำ เมงบันปูดวันที่25 11 เดือน2เหงเช้าเวลา4 โมงนะเนี่ย4 โมงไพ่ไปละ นี่มนสังฆา จำนวน8 ตน
สุดถอนนั่นนะ
ฉุดถอนดุบดอเจ้าผ้ามหาขนาน2ปี1382โตเดือนยีออก11 คำ เมนวันพัด วันที่26เมื่อไหร่ด่า26วันพัดเมื่อไหร่ 11 เดือน 2020 เวลา 9 โมงเว้า 9 โมงคายนาตีมังกละโคตานแด่หยาดน้ำเข้าสีเผิน เวลา 1 โมง เตดธรรมปาลามี 3 ปิตกะมาลัยกถาปัน เวลา 7 โมงคายเมื่อ 7 โมงปลายน่ะ โมงปลายยี่คำนิมนต์สังฆา 16 ตนสุธรรมติยาตั้งเจ็ดแด อุปตะสานึก ชุดปี 1382 โตเดือนยีออก 12 ค่ำเมียงวันชุกวันที่ 27เมื่อพวกแกวันที่ 27ไอ้ในวันใจวันที่ 28วันที่ 27 11 เดือน 2 เหียงเช้าตั้งพังธรรมวูหา ล่ามหาวิสันตลาถึงคำได้หยาดน้ำนกร ปืนผลหาแก้ว นับตอนปีน้องแขกตั้งวัน ปี 1382 โตเดือนยีออก 13 คำเมงวันเสาร์ วันที่ 28วันที่ 28นี้เยอะ 2 เหียงเช้าเวลา 7 โมงเจ้ายกหลุบหล่อเจ้าผ้ามหาขนานขึ้น ตั้งบนแตนปลังการแล้ว เข้าสู่ รายการหยาดน้ำหมายตานเวลา 11 โมง 11 ควายนะ 11 โมงถายตานอาหารเป็นเก่ผ้าสังฆาเลเจิญศรัทธาตั้งหลายหลุด รับตานอาหาร การ อาหารกันวัน เลี้ยว จบรายการเป็นปี ปาลีบุญนาโบลามนคาเล วะ สันฐานตีวัดราชาฐานหลวงป่าแดงเขต 3เมืองเจียงตุงวะ
<laughs>
เจิญมาโดยความนับถือวะ กันหน้ากรรมการจัดมาการจัดปางหยาดน้ำบะเจ้านะ วันที่ 27
เดี๋ยววันนั้นไม่เถอะ
ชุดเชียงแล้ว วันที่ 27วันไหน วันที่ 26เมื่อพูกแช่
เออ วันไหนมาพุกนั่นนะมันเถอะเนาะ
เป็นตั้งทำอะไรเป็นจ้าไหนมันไหน